ประมาณนี้ครับพี่น้อง ภาพรวม ขันตอนต่อไปครับ ขันตอนต่อไป ก็คือว่า ผมสิเฮ็ดท่อแก๊ส ท่อระบายแก๊สออกตรงนี้ครับ ออกตรงนี้มาลงของเผาใหม่ ท่อแก๊ส ลงของเผาใหม่เดี๋ยวมาเบิ่งขันตอนต่อไปเลยครับผม ครับบัดนี้ท่อแก๊สนะครับพี่น้อง ท่อแก๊ส ผมก็ได้หาจุดเจาะแล้วครับ จุดเจาะออก ออกมานั่นหน้าเตานะครับ ผมวัดลงจาก จากขอบถังนี่เจ็ดเซนนะครับนี่ตรงนี้เจ็ดเซน แล้วผมก็สิเจาะตรงนี้ นี่ครับ ผมขีดเส้นไว้ให้มันได้ศูนย์กลางพอดีครับ โหซอครับ สามสิบสองมิลลิเมตร ในการเจาะ ท่อนิ้วหนึ่งนะครับ แบบแบบดำนิ้วหนึ่ง เดี๋ยวผมเจาะนะครับ พอเขาได้หูแล้วครับเขาเจาะหูแล้ว เขาก็นำ น้ำเหล็กนิ้วหนึ่งที่เขาได้ตาบเกลียวไว้ ตาบเกลียวไว้แล้วก็ใส่สามทาง จับเข้าไปครับ นะครับ ผมจะออกมาไว้อยู่ประมาณทักซ้ำนี่แหละ ประมาณนี้ครับออกหน้าเตา เบิดนี้เขาก็ เขาก็จ่อหูนะครับจ่อหูตรงนั้นห้องเผาใหม่ ตัวนี้แหละ เพื่อจะมี ทอเส้นหนึ่ง ทอนิ้วคุ้นนิ้วนะครับทอนิ้วหนึ่งเนี่ยแลนลงมานี่ ตัดเหล็กนะครับตัดเหล็กนิ้วหนึ่ง ยาวหาสิบเก้าเซน แล้วก็ตาบเกลียวหัวไทยครับตาบเกลียวหัวไทย ก็มาขันแซงถึง เอามาลงหูนี่ไว้ ใส่เข้าไปแล้วครับ ประมาณนี้ครับเชื่อมเลยครับผมเชื่อมเลย ครับท่อแก๊สก็เรียบร้อยแล้วครับเชื่อมแล้ว เชื่อมนอก เชื่อมในครับ เชื่อมนอกเชื่อมใน เสร็จครับ ท่อแก๊สก็อยู่ประมาณนี้ ทั้งใต้นี่ก็สิหันนั่นของอนเก้าสิบเข้าไปครับ ครับอัน สิมาเฮ็ดตะแกรงนะครับ ตะแกรงผมก็ใส่ ใส่ก้นถัง นี่พี่น้องเบิ้งครับ นี่นี่นี่ผมตัดเอาตัวนี้ นี่ครับ นี่ตัวนี้ เอาตัวนี้มาใส่ครับ เป็นตะแกรงก้นถัง แล้ววันนี้ผมก็ตัดออก ตัดออกแล้วผมก็มาตีตีบีบให้มันเข้าไปครับ นี่ครับจะได้แล้ว ผมเอามาตีบีบตีบีบเอาใส่แบบตัวนี้ครับแบบตัวนี้ก็คือแบบ แบบตะแกรงที่ผมเฮ็ดไว้ ก็ตีบีบเข้าไปแล้วก็ตัด อยู่ในลักษณะนี้วันนี้เขาก็ขีด พี่น้องยับมาเบิ้งใกล้ๆครับ นี่ผมขีดแล้วนี่ นี่คือระยะนะครับระยะที่เขาที่ต้องตัดนี่เห็นขีดป่ะครับนี่ขีดตัวนี้ นี่เขาก็ขีดไปเลยเขาที่ต้องตัด หนึ่ง สอง วันนี้เขาก็ตัดออกเลยครับ เขาก็จะได้แบบนี้แบบตะแกรง บัดนี้ผมสินำเหล็กสองหุ่นครับเหล็กสองหุ่น เหล็กสองหุ่นมาใส่มาใส่หนี มาใส่หนี มาใส่หนีใส่มันเต็มครับ เขาก็นำเหล็กสองหุ่นครับเหล็กสองหุ่นนี่เอามาทาบใส่แบบนี้ ผมจะเฮ็ด จุดมากจุดหยังไว้เขาก็เสียบใส่เลย ก็ขีด ขีดแล้วก็ตัดครับ เฮ็ดแบบนี้จนเต็มครับ นี่ครับเขาก็ได้แล้วครับ บัดนี้ก็แกะออกนะครับ แกะออกเราเอาไปใส่เบิ่ง เดี๋ยวไปใส่ ก็สิได้เป็นตะแกรงในลักษณะแบบนี้ครับ บัดนี้ผมก็สิใส่ขา ใส่ขาให้ตะแกรง ต่อขาล่ะครับ ต่อขาแล้วผมต่อขึ้นสามนิ้วนะครับต่อขึ้นสามนิ้ว ลงไปในถังล่ะครับลงไปในถังเราสิอยู่ในลักษณะนี้ ตะแกรงสิยกขึ้นสูงจากพื้นก้นเตานี่ประมาณสักสามนิ้วนะครับ ประมาณสามนิ้ว กระปุกน้ำมันนะครับกระปุกน้ำมันผมตัดดูยี่สิบสองเซนครับ มันติดใส่น้ำมันได้ ขวดโคกหนึ่งพอดี หนึ่งจุดสองห้าลิตรนะครับ แต่วันนี้หา เหล็กแผ่นมานั่นมาปิดก้นมันไว้ ปิดก้นมันไว้แล้ววันนี้หาศูนย์กลางวันนี้ก็สิจ่อหูนะครับ จ่อหูใส่กอก กระปุกน้ำมันครับ กระปุกน้ำมัน เอามาไว้ทั้งหน้าอยู่ข้างกันกันกับท่อแก๊ส มันก็จะปล่อยลงห้องเผาไหม้เลยครับ ใส่ถาดน้ำมัน เดี๋ยวมาเบิ่งกันอะไรมาเบิ่งอุปกรณ์ของถังครับ ถังตัวนี้ มีอย่างแน่ครับมี เอาข้างนอกนี่ คือถาดน้ำมันนะครับถาดน้ำมัน แล้วก็ กระปุกน้ำมันนะครับ กับที่กรองน้ำมันครับ เดี๋ยวนั่นอะไรมู่นี่เดี๋ยวผมจะเก็บเขาไว้ในถังนะครับ การประกอบกับสียุในลักษณะนี้แหละ ย้ำเขาใส่งาน ตัวนี้คือกัน นี่ครับตัวนี้คือกัน เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เสร็จเรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ มีอัน ออกหน้าเตา ใบหนึ่งท่อแก๊สนะครับ แล้วก็มี อยู่ในเตาอีกท่อแก๊สในเตาอีกใบหนึ่ง พร้อมส่งครับ